เราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมามัดรวมสปอยซีรีส์วายสายมาเฟียกับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนั่นก็คือเรื่อง Unforgotten Night The Series ร้ายนักนะรักของมาเฟียมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของ4คู่นะครับเอ๊ะ4ความสัมพันธ์ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีคู่หนึ่งที่แบบไม่เป็นคู่เนาะจะเป็นเรื่องราวยังไงนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของกมลมาเฟียธุรกิจสีเทาเบื้องหน้าเปิดผับบาร์แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็คือค้าอาวุธเถื่อนเขาอาจจะมีความรุนแรงในเรื่องของบนเตียงมากและสนใจเฉพาะเด็กผู้ชายมักซื้อบริการกับเด็กขายเนื่องจากตกลงกันแล้วแต่ก็ไม่มีใครนะครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกพอใจแล้วก็เต็มอิ่มได้เลยสักคนเขาคิดว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยก็คงที่จะไม่พบใครหรอกเพราะว่าไม่มีใครมารองรับอารมณ์แล้วก็ความต้องการของเขาได้จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาเสร็จงานดึกมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยไปดื่มที่บาร์ของโรงแรมหรูแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับคิมเข้าตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกสะดุดตาเหมือนกันครับแล้วก็พอใจแต่ว่าเก็บไว้ในใจก่อนเนื่องจากไม่ใช่เด็กขายเป็นคนธรรมดาทั่วไปและตอนนั้นน่ะคิมก็คือดื่มแบบเมามากๆนะครับเนื่องจากอกหักมาเฮ้ยจากคนรักเก่าต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเฮ้ยดื่มเหล้ายอมใจต่างๆแล้วเพื่อนเนี่ยก็แนะนำว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะลืมใครสักคนอ่ะก็ต้องมีคนใหม่มาแทนที่เขาก็เลยโอเคนะครับชวนกมลเนี่ยไปหลับนอนด้วยกันตอนนั้นเนี่ยกมลก็มีถามเพื่อความแน่ใจเหมือนกันแหละผลสุดท้ายเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็พากันไปบนห้องของโรงแรมหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเกิดการบรรเลงบทรักต่างๆกันเกิดขึ้นสุดเร่าร้อนแล้วก็ร้อนแรงมากๆทุกคนแบบดีงามมากๆก่อนหน้านี้กมลก็มีถามเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยจะยอมรับได้ไหมเพราะว่าเขาอะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆแต่คิมเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยรับได้นะครับผลสุดท้ายเนี่ยก็คือแบบรับได้จริงๆแล้วก็ดีงามเขารู้สึกพอใจมากๆในฝั่งของกมลเนี่ยรู้สึกเฮ้ยแบบยังไม่มีใครสักคนที่ทำให้เขาอะเต็มอิ่มได้ขนาดเนี้ยเขารู้สึกถูกใจแล้วก็พอใจมากๆและอยากจะให้คิมเนี่ยมาอยู่กับเขาด้วยแต่ว่าพอตื่นขึ้นมานะครับกมลเนี่ยก็คือรีบไปสะสางงานต่างๆอะไรเงี้ยก็ฝากลูกน้องเนี่ยเฝ้าคิมไว้ซึ่งคิมเนี่ยพอส่างเมานะครับก็รู้สึกตกใจว่าเฮ้ยตัวเองอะไปขอหลับนอนกับคนแปลกหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นอะเป็นใครจำได้แค่บทหลักสุดเร่าร้อนเท่านั้นคิมเนี่ยรีบหนีออกจากโรงแรมนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่กล้าออกไปทำงานเนาะเนื่องจากร่องรอยตามร่างกายอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแบบเขาก็อายพอสมควรเหมือนกันฝั่งของกมลนะครับก็ทำงานไปด้วยแหละในระหว่างนั้นนะก็สืบเรื่องราวของคิมนะคะว่าคิมเป็นใครทำงานอะไรแล้วก็พักอยู่ที่ไหนผลสุดท้ายก็เลยไปหาคิมที่คอนโดตอนนั้นนะครับคิมเนี่ยรู้สึกแปลกใจแล้วก็ตกใจมากๆคนที่ตัวเองหลับนอนด้วยเป็นถึงมาเฟียยังไงเขาอ่ะก็ไม่ไปอยู่ด้วยแน่นอนนะครับแต่ว่ากมลอ่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ายังไงอ่ะก็จะพาคิมไปอยู่ด้วยให้ได้และคิมก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเดย์นะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะเดย์กับอินเนี่ยก็คือรักกันมากๆคิมเนี่ยก็คืออกหักแล้วอกหักอีกนะครับจากเดย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบยังไงก็ทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็มีการคิดเหมือนกันว่าก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอกผลสุดท้ายเนี่ยกมลก็คือมาตามหาคิมที่บ้านของเดย์คือเดย์เนี่ยเป็นลูกน้องเก่าของกมลนะครับคือรู้จักกันอยู่แล้วอะและเดย์ก็มั่นใจว่า กมลเนี่ยยังไงก็ไม่ทำอะไรรุนแรงกับคิมแน่นอนก็เลยให้เคลียร์กันผลสุดท้ายนะครับคิมก็เลยไปอยู่ด้วยกับกมลนะครับบอกเลยว่าดูแลคิมแบบดีมากคือพิเศษมากๆแบบทุกอย่างจริงๆนะครับเขาอ่ะเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบแล้วก็ดุมากๆแต่ว่ากับคิมอ่ะก็คือตามใจมากๆหลังจากนั้นก็เกิดบทรักต่างๆกันเกิดขึ้นบอกเลยนะครับว่าดีงามมากแล้วก็ต่างพอใจด้วยกันทั้งคู่ผลสุดท้ายนะครับฝั่งของคิมอ่ะก็เริ่มหวั่นไหวขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยแบบเขาดีกับเราขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาอ่ะคิดอะไรกับเราไหมเขาวางเราในสถานะอะไรก็มีความกังวลเหมือนกันแต่ว่ากมลเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับว่าจริงจังกับคิมเนาะธุรกิจที่เขาทำอะสีเทาต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ล้างมือนะครับก็คือทำให้สะอาดมากขึ้นแบบจริงจังมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นผลสุดท้ายก็เลยรักกันเนาะแล้วก็จบแบบ happy ก่อนอื่นนะครับเนี่ยจะพูดถึงคู่เดย์กับอิดนะครับว่ามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงยังไงกับกมลคิมคือคิมเนี่ยจะชอบเดย์มากนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเดย์ก็มีอิดอยู่แล้วแล้วก็รักกันมากๆแบบไม่มีช่องว่างระหว่างกลางให้ใครเข้าไปแทรกกลางได้เลยคิมก็เลยหาทุกวิธีทางนะครับทำให้เขาลืมเดย์ให้ได้จนกระทั่งไปเจอกับกมลนะครับชวนกมลหลับนอนแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆกันเกิดขึ้นผลสุดท้ายเนี่ยกมลก็อยากได้คิมนะครับไปอยู่ด้วยแต่คิมเนี่ยก็คือไม่เต็มใจที่จะไปอยู่กับมาเฟียต่างๆแบบเฮ้ยไม่โอเคอ่ะแบบใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่มีสติด้วยนะตอนนั้นก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเดย์นะครับหารู้ไหมว่าเดย์เคยเป็นลูกน้องเก่าของกมลเนาะพอกมลนะครับไปตามคิมที่บ้านของเดย์เดย์ก็เลยให้กมลกับคิมนะครับได้คุยกันแล้วก็ได้เคลียร์เรื่องราวต่างๆคือเดย์เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่ากมลอ่ะก็คือยังไงก็ไม่ทำลายคิมอยู่แล้วอ่ะก็เลยให้ไปเคลียร์กันผลสุดท้ายนะครับคิมเนี่ยก็รู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ตัวเองอ่ะอยู่กับเดย์นะครับเดย์เนี่ยมีอิดอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีช่องว่างให้เขาแบบแทรกกลางเลยอ่ะคือพวกเขาแบบรักกันมากๆคิมก็เลยต้องทำใจนะครับผลสุดท้ายเนี่ยก็เลยแบบก้ำกลืนฝืนทนแบบไปอยู่กับกมลก็ได้นะครับก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆกันเกิดขึ้นจนแบบก่อเกิดเป็นความรักระหว่างกมลกับคิมซึ่งคู่ของเดย์กับอิดเนี่ยก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นเนาะซึ่ง part ที่แบบเล่าในร้ายนักนะรักของมาเฟียครับก็คือจะเป็น part ที่เดย์กับอิดเนี่ยรักกันแล้วนะครับแล้วก็ความรักในแบบเติบโตสวยงามมากๆ เรามาย้อนเส้นทางความรักของเดย์กับอิดกันบ้างนะครับก่อนที่พวกเขาจะรักกันขนาดเนี่ยพวกเขาเจอกันได้ยังไงแล้วก็ผ่านอุปสรรคยังไงกันมาบ้างสำหรับคู่นี้นะครับจะมาจากหนังสือนิยายรักโคตรโหดอย่างมึงซึ่งมีทั้งหมด4ภาคด้วยกันและเลนเคยรีวิวเวอร์ชันของหนังสือนิยายไปแล้วนะครับรวมทั้งเปิดกูต่างๆว่าเคยแบบ box set เป็นยังไงนะครับหน้าตาของหนังสือนิยายเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เรื่องราวต่างๆแต่ว่าวันนี้นะครับเลนจะมาสรุปแล้วกันว่าในแต่ละภาคเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงกันบ้างในภาคแรกนะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวของเดย์อิดนี่แหละตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับว่าพวกเขาอะรู้จักกันได้ยังไงแล้วก็มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเดย์เนี่ยจับอิดไปขืนใจแล้วก็ถ่ายคลิปแบล็กเมล์เพื่อเป็นการแก้แค้นที่แบบคิดแผนการให้เพื่อนของตัวเองเนี่ยมาทำลายน้องชายของเขาเพลงเรื่องนี้นะครับก็จะโหดๆหลายๆหน่อยไม่มีหรอกได้เขาแล้วจะมาหลงรักคอยทนุถนอมมีแต่จะทำให้เจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นเดย์เนี่ยกักตัวอิดนะคะไม่อยู่กินกันในคอนโดนานสองนานจนเวลาก็ผ่านเลยไปนะครับจากตอนแรกเนี่ยอิดก็เกลียดเดย์ มากๆ ก็เริ่มเสพติดความเจ็บปวดแล้วก็หวั่นไหวมากขึ้น แต่อิดเนี่ยไม่ได้หวั่นไหวแค่คนเดียวนะครับเพราะเดย์ก็ค่อยๆรู้สึกไม่ต่างกัน มีการหึงหวงแล้วก็คลั่งรักต่างๆ พอนานวันเข้าอิดก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น ก็เลยลองใจด้วยการหนีไป เดย์เนี่ยก็เลยออกตามหานะครับและได้ปรับความเข้าใจกัน สุดท้ายก็ตกลงอยู่กินกันแบบผัวเมียเป็นทางการ แต่เรื่องราวของภาคแรกเนี่ยมันยังไม่ได้ลงเอยง่ายขนาดนั้น จะมีดราม่ามาพิสูจน์รักต่างๆ มากมายในเรื่อง ทั้งมีคนร้ายมายิงเดย์อิดเนี่ยก็เอาตัวเข้าไปบังกระสุน ทั้งพ่ออิดที่แอนตี้ลูกชายคบกับผู้ชายจนสุดท้ายเดย์ก็พิสูจน์ตัวเอง จนพ่ออิดยอมรับ แล้วก็ได้รักกันแบบไร้อุปสรรคใดๆ จบแบบ happy มากๆ ในภาคที่2นะครับจากที่เดย์เป็นคนที่ดุมากแล้วก็โหดมากๆ ก็ลดดีกรีความโหดกลายเป็นคนหลงเมียแทน ส่วนอิดเนี่ยอดีตคนเคยแมนก็กลายร่างเป็นมนุษย์เมียแบบเต็มรูปแบบ ทั้งเอาแต่ใจแล้วก็งี่เง่า พอเดย์ตามใจหนักมากๆ กลางๆเรื่องนะคะมันก็จะมีดราม่าเกี่ยวกับพวกเขาบ้างเพราะอิดอะดื้อมากแอบหนีไปซิ่งรถ จนเดย์จับได้ก็จับล่ามโซ่กักบริเวณให้ทบทวนความผิดต่างๆ พออารมณ์เย็นลงก็มานั่งอธิบายนะคะว่าทำไมถึงลงโทษ สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ ภาคนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความหวานความสดใส และจะมีหลานชายของอิดนะครับเข้ามาเติมความน่ารัก ได้ feel แบบครอบครัวพ่อแม่ลูกมากๆ ภาคที่3นะครับหลังจากที่พวกเขาคบกันมาได้2ปี ความรักที่หวานชื่นเนี่ยก็มีอันต้องสะดุดเพราะอยู่มาวันหนึ่งอิดไม่สบายแล้วก็งี่เง่าให้เดย์มาหาจนสุดท้ายเนี่ยก็รถคว่ำกลางทางเดย์เนี่ยเจ็บปางตายอิดก็ช็อกมากๆและโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองความพีคของเรื่องคือพอเดย์ฟื้นขึ้นมาก็จำอิดไม่ได้ความทรงจำหายไป3ปีนั่นก็คือช่วงที่ยังไม่รู้จักกับอิดหลังจากนั้นนะครับเดย์เนี่ยก็กลายเป็นคนเย็นชาเหมือนเดิมแถมยังพูดจาแรงๆใส่อิดแต่อิดเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับคอยดูแลเดย์อย่างดีแม้จะถูกทำลายจิตใจต่างๆนานาก็ตามสุดท้ายเวลาก็ผ่านไปเดย์เนี่ยก็เริ่มจำเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นรวมไปถึงเจอซีดีที่ตัวเองเคยอัดแบล็กเมลไว้ตั้งแต่ตอนแรกเดย์เนี่ยก็ช็อกนะครับที่เคยทำลายอิดขนาดนี้และด้วยความที่เป็นห่วงก็เลยสั่งให้อิดเนี่ยกลับไปอยู่บ้านอิดเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจคิดว่าเดย์เกลียดเขาหลังจากนั้นนะครับคนร้ายในภาคแรกเนี่ยก็ comeback เดย์โดนตีหัวเพราะเอาตัวไปบังอิดทำให้สุดท้ายความจำของเดย์ก็กลับคืนมาภาคนี้นะครับมันจะดราม่าขั้นสุดมากๆอ่านไปร้องไห้ไปสุดท้ายแล้วสิ่งที่ยากกว่าความรักก็คือการรักษาความรักนี่แหละและอิดเนี่ยก็ได้บทเรียนจากความงี่เง่าของตัวเองมาต่อกันที่ภาค 4 กันบ้างนะครับภาคนี้เนี่ยเนื้อหาต่างๆก็จะเบาลงดราม่าเนี่ยไม่ค่อยมีแหละเพราะว่าเดย์ให้อิสระอิดมากขึ้นพวกเขาคิดว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอนจะทำอะไรก็ต้องรีบทำอิดจากคนที่จะออกไปไหนมาไหนทีก็ต้องอ้อนโน่นนี่นั่นใช้วิธีต่างๆนานากว่าจะได้ไปพออยู่ๆเดย์ให้อิสระเขาก็คิดหนักว่าเดย์หมดรักแต่ก็งอนได้ไม่นานหรอกเพราะผลสุดท้ายเดย์ก็มาง้อส่วนใหญ่นะครับภาคนี้เนี่ยก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะที่คบกันมานานหลายปีความหวือหวาต่างๆเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่า ก่อนอื่นนะครับเนี่ยจะมาแนะนำตัวละครก่อนละกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็ character เป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากกิจผู้ชายตัวแทนของความเร่าร้อนกิจเนี่ยจะเป็นผู้ชายนิ่งๆเงียบๆเอาใจใครไม่เป็นเจ้าเล่ห์นิดๆรักเพื่อนชอบที่จะเป็นฝ่ายปกป้องดูแลคนที่ตัวเองรักแต่ก็ดูแลในแบบฉบับเงียบๆดุๆของตัวเองนั่นแหละรุจตัวแทนของความอ่อนโยนชายหนุ่มอารมณ์ดีมีนิสัยช่างเอาอกเอาใจเจ้าเล่ห์นิดๆและเป็นคนรักเพื่อนชอบที่จะคอยเอาใจดูแลและปกป้องคนที่ตัวเองรักในแบบฉบับคนใจดีลบตัวแทนของความน่ารักชายหนุ่มจอมทะเลนเฮฮาบ้าบอใจร้อนปากไม่ดีแต่ก็แอบติงตองในบางทีชอบโวยวายและเอาแต่ใจนิดๆแต่ก็จะเป็นแบบนี้กับคนที่ตัวเองรักเท่านั้นรุจกับกีเนี่ยถูกเลี้ยงดูโดยกมลนะครับตั้งแต่พวกเขายังเด็กแล้วแหละตั้งแต่พวกเขาเนี่ยหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้าทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ใจกันแล้วก็สนิทกันมากๆจนเขาอายุได้17 ปีนะครับก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือลบพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยตกหลุมรักลบตั้งแต่แรกเจอนะครับมีการคุยแล้วก็ตกลงกันว่าเฮ้ยชอบเหมือนกันหรือเปล่าแบบชอบไหมแล้วก็ยอมรับได้หรือเปล่าถ้าเกิดจะชอบผู้ชายคนเดียวกันหลังจากนั้นนะครับก็เลยเกิดภารกิจที่แบบลุกลบหนักมากทุกคนมีการหยอดมีการเอาใจแล้วก็ดูแลในลักษณะของพวกเขาก็คือบางคนเนาะอย่างกิจอะไรเงี้ยครับก็จะออกแนวแบบดุๆแต่ว่าก็ดูแลแล้วก็ใส่ใจแหละในขณะเดียวกันรุจก็จะแบบอ่อนโยนนะครับเอาใจต่างๆพูดจาหวานๆนะครับเอาใจสุดๆหลังจากนั้นนะครับกมลเนี่ยก็ส่งเสียพวกเขาเรียนหนังสือเนาะมีการส่งให้เรียนกศนนะครับจนจบแหละแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยผูกพันกันแล้วก็แบบเฮ้ยมีความรู้สึกดีๆให้กันบางทีเนี่ยมันก็มากเกินคำว่าเพื่อนนะครับแต่ยังไม่มีใครที่แบบรู้สึกว่ามันชัดเจนแบบเฮ้ยขีดสถานะขนาดนั้นก็คือมันก็จะมีความคลุมเครือต่างๆเกิดขึ้นแหละจะมีรุจแล้วก็กิจนี่แหละที่รู้ว่าเฮ้ยกำลังลุกลบอยู่นั่นเองแต่ลบเนี่ยก็เกิดอาการหวั่นไหวแบบหน้าแดงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับพวกเขาเนี่ยก็มาอยู่บ้านหลังเดียวกันที่กมลสร้างขึ้นแต่ก็อยู่คนละห้องแหละแต่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแบบไปหากันได้ง่ายขึ้นนั่นเองมันก็จะมีช่วงที่ลบป่วยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะแบบดูแลแล้วก็แอบแบบขโมยจูบแบบหอมแบบจูบหน้าผากอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งลบเนี่ยก็ไม่ทันรู้ตัวนะครับว่ามีคนหลอกแต่อ่างเขาอยู่มันก็จะเป็นความน่ารักแล้วก็ตลกขึ้นในเรื่องในระหว่างนั้นนะครับความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผ่านมานานมากๆแบบหลายปีมากๆจนกระทั่งลบเนี่ยเกิดความสงสัยในใจว่าเฮ้ยการกระทำของรุจแล้วก็กีเนี่ยมันมากเกินคำว่าเพื่อนหรือเปล่าแบบเฮ้ยคิดอะไรกับเขาไหมแต่เขาก็มีคำถามในใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาจะเลือกใครแบบเขาเลือกไม่ได้กับผู้ชายสองคนนี้รักเท่ากันจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเวลาก็ผ่านมานะครับผลสุดท้ายเนี่ยลบก็เลยโอเคบอกรุจกับกิจว่ามาคุยกันแบบเปิดใจไหมกับความสัมพันธ์ต่างๆเฮ้ยตกลงแล้วอ่ะการกระทำต่างๆเนี่ยมันเรียกว่าอะไรคือมันมากเกินคำว่าเพื่อนนะแบบคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าผลสุดท้ายนะครับกิจกับลบก็เลยบอกว่าชอบแล้วก็อยากได้นั่นเองแล้วก็บอกนะครับว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะว่าพวกเขาอะตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะก็คือชอบลบตั้งแต่แรกเจอแล้วแหละแล้วก็คุยกันเคลียร์กันคือยอมรับได้นะครับกับความสัมพันธ์แบบนี้ก็คือไม่มีใครรู้สึกน้อยใจเลยแบบมันโอเค มากๆความสัมพันธ์แบบ 3P ต่างๆผลสุดท้ายนะครับเราก็เลยโอเคนะครับพบกันในลักษณะประมาณนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่างๆกันเกิดขึ้นนะครับก็จบเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับไม่เยอะเลยทุกคนแบบเรื่องราวเนี่ยไม่มีอะไรที่แบบเป็นดราม่าเลยมันจะมีความน่ารักมีความแบบต่างๆเกิดขึ้นที่แบบเฮ้ยมันดีนะครับแล้วก็แซ่บมากๆ สำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นความรักต่างวัยระหว่างคมใบบุญคมชายหนุ่มวัย30 ปีทั้งชีวิตเนี่ยวนเวียนอยู่กับธุรกิจมืดทำแต่เรื่องผิดกฎหมายมาโดยตลอดและคิดว่าชีวิตตัวเองอ่ะมีแต่ความมืดมนเลยไม่อยากจะคบใครแล้วก็ไม่อยากจะมีครอบครัวจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาอ่ะก็ได้เจอกับใบบุญเด็กหนุ่มวัย15 ปีเด็กที่มีความใสซื่อขาวสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์เด็กที่เปรียบเสมือนแสงสว่างเข้ามาในชีวิตของเขาคมเนี่ยทำหน้าที่ในการดูแลใบบุญนะครับแล้วก็จัดการเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับหรือว่าห้องพักในช่วงแรกๆนะครับบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยก็เดินทางแบบเรียบง่ายมากๆในฐานะแบบพี่น้องเลยอะคือไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไรเกิดขึ้นเลยแต่แล้วนะครับความใสแล้วก็ความน่ารักของใบบุญเนี่ยก็เลยไปเตะตาคมเข้าทำให้คมเนี่ยคิดอะไรเกินเลยกับใบบุญตอนนั้นเนี่ยคมก็มีการหลอกแต่อ่างนะครับแล้วก็ขโมยจูบใบบุญอยู่บ่อยๆโดยที่ใบบุญเนี่ยก็ไม่ทันได้รู้ตัวหลังๆมานะครับคมเนี่ยก็รู้สึกว่าให้ความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อใบบุญเนี่ยมันมากขึ้นแบบมากมายเกินเลยกว่าคำว่าพี่น้องก็เลยอยากจะจริงจังกับความรักครั้งนี้ขึ้นมาแต่ปัญหามันติดอยู่ที่ว่าเป็นผู้ชายเหมือนกันและอายุห่างกันถึง15 ปีตอนนั้นนะครับคมเนี่ยหักห้ามใจตัวเองหนักมากหึงทุกคนที่เข้าใกล้ใบบุญจนหลังๆมาเขาก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหวเผลอมีอะไรกับใบบุญเข้านั่นเองตอนนั้นก็ไม่ได้ล่วงเกินกันอะไรมากนะครับเป็นการสัมผัสภายนอกเท่านั้นแต่บอกเลยนะครับว่าแค่นั้นน่ะก็ทำให้คมติดใจจนไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไปผลสุดท้ายนะครับคมเนี่ยก็เลยสารภาพรักกับใบบุญไปในฝั่งของใบบุญนะครับบอกเลยว่าทุกการกระทำของคมอ่ะมันทำให้เขาหวั่นไหวเหมือนกันแต่เขาก็รู้สึกสงสัยนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่คมทำกับเขาอ่ะมันแค่พี่น้องหรือมากกว่านั้นแต่แล้วนะครับคมเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้ใบบุญสงสัยนานนะครับทำทุกอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้นและผลสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ได้สัมผัสร่างกายแบบลึกซึ้งและเป็นของกันและกันในทริปทะเลครั้งนั้นความสัมพันธ์หวานชื่นหลังจากได้เสียเป็นผัวเมียกันความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่สามารถปิดเป็นความลับได้อีกต่อไปวันหนึ่งป้าแท้ๆของใบบุญก็มารับรู้เรื่องนี้เข้าแรกๆก็รับไม่ได้แต่เห็นความรักที่คมมีต่อใบบุญก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในฝั่งกมลคิมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดคมใบบุญจะคบกันหลังจากนั้นก็คบกันในฐานะคนรักแบบไม่ต้องหลบซ่อนกันอีกต่อไปจบแบบ happy เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไปถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากรู้เรื่องราวของพวกเขามากกว่านี้เรนจะแปะรายละเอียดต่างๆไว้ใต้ description box ให้กับทุกคนเนี่ยได้ไปหาอ่านกันนั่นเองถ้าเกิดเรื่องนี้นะครับมีความคืบหน้ายังไงบ้างเรนจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกทีนึงละกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย